สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ กับบรรยากาศตอนเที่ยงๆ ครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยครับ ทีมเวทีเฮาครับ บ่ต้องห่วงเลย ป๊าด แดดไหม แดดตอนเที่ยงครับพี่น้อง กำลังระอุเลยครับ ท่าน สส. ก็มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ มาแล้ว มาแล้ว รถท่าน สส. มาแล้วครับ สส. นะฮะ สังกะสีนะฮะ มาแล้ว สส. มาแล้วครับ สส. สังกะสีครับ หนาวไหม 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 <laughs> อีกหน่อย อีกหน่อย โอ้ อันนี้เมษาใช่ไหม เดี๋ยวไปปลายเดือนนะ เดี๋ยวไปปลายเดือนยิ่งกว่านี้อีก บ่ใส่ถุงมือนี่จับบ่ได้เลยครับพี่น้อง ขนาดใส่ถุงมือยังสอดครับ แป๊บเดียวนี่ครับเนี่ยครับ แป๊บเดียวนะครับ วางเหล็กไว้พี่น้อง ขนาดใส่ถุงมือนี่ เป็นไงพี่
สอดครับ สอด
สอดปะ สอด สอดบ่เหลือเลยเห็นปะ ฮ้อนวืดๆ เลย โอ้ ความฮ้อนนี่ครับ ความฮ้อนจากเหล็กนี่ครับ ขนาดใส่ถุงมือด้วยครับพี่น้อง วางไว้จักครึ่งชั่วโมงนี่ ให้กำจัก 5 นาทีนี่ ผมว่ากำบ่ได้ครับ กำได้บ่ว่า 3 นาทีบ่ <laughs> ฮะ 20 วิก็วางแล้วแม่นบ่ <laughs> เดี๋ยวนะพี่น้อง อันนี้เนี่ยพี่น้องกำลังตั้งอันดับครับ กำลังดึงครับ หนึ่งเวทีครับ โอ้ยแดด เอา <laughs> หลบแดดเลยไหมโอ้สุดยอดเลย โอ้ น้อยๆธรรมดาเนี่ยพี่น้องน้อยๆนะครับ น้อยๆนี่เน้นในนี่ครับโอ้ ว่าจะห่อนจักหนาวครับ นะครับ โอ้มันครับบุ๊บบับบุ๊บบับให้งานดีขนาดครับ นี่ครับน้องเดียของเรานะครับ น้องเดียบ้านแท่นส่งเข้าประกวดนะครับ <laughs> ว่ามันแท่นใช้พุ่มเลยครับแบนแท่นกุสุมครับพี่น้อง แบนแท่นส่งเข้าประกวดครับ อันนี้
ชัยภูมิชัยภูมิ
คอมเมน
ชัยภูมิ
ฮะอ้าวไม่ใช่ คอมเมน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขมร
ไม่ใช่คอมเมนนะคนไทย
ผมไม่ใช่เขมร
โอ้ยเป็นคนไทยนะ คนไทยกี่เปล่า
คนไทย
โอ้ คนไทยชัยภูมิส่งเข้าประกวด
ชัยภูมิใช่
โอ้ นี่ครับพี่น้อง
อีกนานไหมเนี่ยร้อน
ฮะ
คนคุยอีกนานไม่ร้อน
ใครร้อนคนข้างบนเหรอร้อนนะ
ผมเนี่ย
เออร้อนได้ไงคุณนั่งอยู่ในร่ม
อยู่ในร่มยังร้อนเลย
<laughs> เออพี่น้อง เหล็กบ้างโดนบ่ได้ครับพี่น้องห้อนขนาดเลยครับ อ้าวออกัส ออกัสรถไม่แรงเหรอ โอ้ยตายแล้ว เหยียบทะลุพื้นเลยนะครับออกัสครับ ปาด บ่ใส่ถุงมือบายบ่ได้เลย
โอ้บ่ได้ครับยางไก่
ฮะ บ่ใส่ถุงมือบายบ่ได้เลยนี่
เหล็กเดือดปุดปุดปุดเลยเหล็กอ่ะ
ปาดพี่น้อง ไว้เบาเหรียญนี่ครับนี่ครับดัด
แต่ว่ากระทนได้ครับเพื่อนน้องออมแอมพ่อสิได้ร้องเพลงเลย
โอ้ แม่นว่า
ยิงต้องได้ร้อง
กัน ถ้าบ่อดทนนี่ นั่งร้องนี่ร้องเพลงใหม่เนาะครับเนาะ
แม่นน้องต้องได้ร้องมือแรงต้องได้แสดง
โอ้ขวัญใจผู้ใดก่อนครับขวัญใจ เอาแหมเตี้ยโอ้เอา ครับน้องแอมโอ้ยอันนี้คลิปนี้เพื่อนางเอกของแอมเลยนะครับเนี่ยครับโอ้
จากใจค่อนว้อยตากแดด
เออจากใจพันไว้เลยนะครับเนี่ยครับ
แม่นครับแม่น
ฝากถึงน้องแอมเลยนะครับนางเอกของแอมเลยครับนี่ ขันป้องกันใจเห็ดกับไว้เนาะยันน้องมุ้ยเวทีเยอะ
แม่นอย่าน้องไม่ได้ขึ้น
ยันน้องไม่ได้ขึ้นเวทีเขาก็ต้องเห็ดเนาะโอ้ไปมักเลย
อย่าน้องไม่ได้โชว์ ฮะ
ไปมักเลยย่านไผไม่ได้ขึ้นเวทีเนี่ย
อุ้งอิงน้องอุ้งอิง
เออ
ลูกหลาน
สลาวะ
เขาอันนี้แต่ไหนตัว
เ
มันเป็นความลับอยู่ในใจเพิ่น เพิ่นเอาไว้ในใจกันและกัน
ออ
ใจนะ
เออว่าอยากเปิดเผยอยู่ในใจดีกว่าเนาะ ไอ้ล้านทำไปใช้หน่อยไอ้ล้านเนี่ย ไอ้ล้านเนี่ยนอนยัน ย่าว่าได้ขึ้นเวทีดิลองเห็นเนาะ อ๋อเดือดไหม อันนี้นี่หัวหน้าคนไว้ครับ ขันบ่เห็นก็ไว้เนาะย่านน้องปันปันบ่ได้ขึ้นเวทีบ่
ย่านซื้อน้องกันฮะ
ฮะย่านสนองเนาะมันไม่อยู่ในน้องในพิเศษแล้วครับ ย่านน้องๆบ่ได้
พิเศษทุกคนนางสำหรับนางเอกทุกคน
อะ โอ้สำหรับนางเอกทุกคนเนาะย่าน
แล้วก็เด็กน้อยแดนเซอร์เด้มือนี่บ่มีโฮมบ่มีอย่างอยู่เลยเด้น่ะ
บ่เมื่อวานมา
คันเฮาตั้งแล้วมันยังพอมีหม่องนอนเด้
แมนครับเมื่อวานมันหักมือซักหักก็เมื่อวานอีก
มือนี้คักก็เมื่อวานอีก
ฮะ เพื่อไผ่อันนี้เพื่อไผ่เนี่ย
คนที่เรารัก
พิเศษว่าพิเศษว่า
เพื่อคนที่เรารัก
เรารักมีพิเศษป่ะใครวะ
มีเยอะมีเยอะ
เออแน่ใจเนาะแน่ใจเนาะ
มันก็
แน่ใจเนาะ
ในใจดีละ
เอาพี่น้อง
มันเป็นไปไม่ได้หรอก
ครับเอา บ่เห็นกับว่าอะไรเนาะ
ก้อนมาได้ก็ต้องทน
ผู้ใดคือคนที่เฮาฮักอ่ะเย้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 
ให้ก่อนให้ก่อน
เย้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 
เอาพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าฮวนให้น้องฮวนโนสามฮวนครับ